คุณแม่อยู่ปัตตานีคิดถึงลูกมากๆได้เดี๋ยวผมเดินไปให้รอสักครู่นะรอสักครู่นะไม่ได้เจอลูกนานแล้วนะเดี๋ยวเราจะพาไปหาลูกใช่ไหมฮะ ลูกขายนมไมโลอยู่ที่โซน E ใช่ไหมพี่ประหลัด ขอไปถ่ายน้องปอป้อให้พี่ประหลัดก่อนนะฮะ ทำฝันให้เป็นจริงโอ้ไม่เป็นไรครับพี่ ยินดีฮะยินดีเลยตอนนี้เราอยู่ที่โซน E แล้วนะ เลี้ยวขวาเป็นโซน F อ่ะ ผมว่าผมเลยแล้วป่ะ ถูกไหมแสดงว่าเราเลยมาใช่ไหมฮะ เดินใหม่ฮะเดินใหม่เราน่าจะมองไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เจอที่เป็นเครื่องดื่มนะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะฮะ <laughs> หาอยู่ หาอยู่แต่ยังหาน้องไม่เจอนะฮะจะบอกนะตรงนี้แน่เลยหรือเปล่า ข้างหน้าไม่ใช่ ใช่บุญนี่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่นมนะนี่เป็นอิตาเลียนโซดา ลุ้นๆนะผมก็ลุ้นนะขอให้เจอนะผมขอให้เจอ เพราะตอนนี้ยังไม่มีเป็นนมไมโลนะยังไม่มีนมไมโลตรงนี้จะเป็นโซนสัตว์เลี้ยงนะ ข้างหน้าเราจะสุดโซน E แล้วนะข้างหน้าเป็นโซน D ตอนนี้ด้านซ้ายด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงอยู่นะยังไม่เจอเครื่องดื่ม ขอให้เจอขอให้เจอ อยากหาให้เจอลุ้นตาม เนี่ยตอนนี้มันจะเป็นโซน D แล้วว่ะพี่ข้างหน้าหรือว่าอยู่ในนี้หรือเปล่า ผมเลยปะวะ หน้าร้านจะมีทางขาวแดง นมนมนม นี่หรือเปล่านี่ไง นี่ป่ะนี่ป่ะนี่ป่ะคนไหนคนไหนคนไหน ใช่ผมว่าใช่ผมว่าใช่ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลุ้นก่อนลุ้นก่อนลุ้นก่อน ลุ้นก่อนไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ งั้นเราเดินกลับไป Don't worry พี่ผมทำให้ได้ฮะ เราก็เดินดูของไปเรื่อยฮะเดินดูของไปเรื่อยไม่ต้องซีเรียสครับผม แต่ตรงไอ้โซน E อ่ะผมมันไม่เจอนะไม่เจอแต่เหมือนที่เราเจอมันไม่ใช่โซน E นะ สอบถามนิดนึง ที่ตามหาร้านนมไมโลอ่ะนมไมโลเขียวๆอ่ะมีตรงไหนบ้าง คุ้นไหม ทางนี้ตรงไปใช่ไหม โอเคขอบคุณครับ ลองดูลองดู มีน้องๆคอยบริการบอกเส้นทางอยู่นะ เราก็จะรีวิวไปด้วยแล้วก็ตามหาน้องไปด้วยนะนี่ไงนมไมโลไง ไปเปล่า ไม่รู้มันเขียวอะเขียวแต่ไม่ใช่นมไมโลมันเป็นนมมีแบร์ มีแบร์ ใช่ไหม แต่ก็ไมโลอยู่นะไมโลอยู่นะ อ๋อใช่ใช่ไหม คน น้องปอป้อน้องปอป้อคือคนไหน อ๋อนี่เหรอแม่อยู่ในไลฟ์พี่อ่ะ <laughs> แม่ บอกคิดถึงมากเลยบอกติดต่อน้องไม่ได้เนี่ย คุยกับหนุ่มอยู่เหรอ <laughs> พูดแทนคุณแม่ไม่เลยพูดแทนคุณแม่เลยทำไมไม่รับสายหรือว่าทำไมโทรไม่ติด
คุณพี่มาจากไหนอะ
ฮะ
มาจากไหนเหรอ
ไลฟ์ TikTok อยู่เนี่ย
อ๋อ
นี่คุณแม่ ประหลัดคุณนัท
ถามอยู่ว่าโซนไหนหนีไม่ตอบ
คุณแม่ประหลัดคุณอะไรคุณ นัทยาใช่ไหม
ตลาดคุณยา
เขาบอกให้มาหาเนี่ยเดินมาหาลูกให้หน่อยลูกอยู่นี้คิดถึงมากๆเลย
รักแม่เหมือนกันค่ะ
โทรมาก็ไม่ติด แอบเมาผมเผาให้คุณแม่พิมพ์มาเลยผมเผาให้ต่อหน้าเลยตอนเนี้ยอยู่ <laughs> คุณแม่บอกคิดถึงมากเลยเนี่ยคุณแม่รักปอป้อมากเลย
รักแม่เหมือนกัน
จะติดต่อไม่ได้บอกน้องบอกนักน่ารักมากเลย นี่คุณแม่น้องไม่ได้คุยกับหนุ่มนะน้องตั้งใจขายของนะนี่ น้องตั้งใจขายของแต่น้องยังใส่บลูทูธหูฟังอยู่ <laughs> ไงอ๋อสรุปน้องอยู่ที่โซนนี้เรียกว่าโซนอะไร
มันน่าจะเป็น F 1 /3 ใช่ค่ะ
F ใช่ไหมโซน F โซน F ตรงข้างกับ ที่เมื่อกี้เลยเขาเรียกว่าอะไรนะที่ออกกำลังกาย
ตรงข้างสนามวอลเลย์แล้วก็ตรงนี้ข้าง
เออ ข้างหลังสนามบอลแล้วตรงนั้นเป็นสนามวอลเลย์นะนี่คณะโอ้โหมีคนถามเรียนคณะอะไรจ๊ะ
เรียนคณะเกษตรค่ะ
คณะเกษตรอยู่ปีไหนแล้ว
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งเลยโอ้เพิ่งมาใหม่โอ้ขยันขยันขยัน ขยันนะขอบคุณนะคุณแม่คิดถึงมากๆเลยนี่ครับคิดถึงจริง นะฮะ ไหนมี present นะมาขายของพี่หน่อยเร็ว
อ๋อได้ค่ะก็คือ
มีอะไรบ้างมาขายของพี่หน่อย
มันจะเป็นนมไมโลภูเขาไฟนะ
อ่ะตรงไหนบ้างข้างบนใช่ไหม
ก็คือมันจะมีใช่มันจะมีแก้วตามขนาดเลยค่ะแก้วเล็กจะ39 แก้วใหญ่49แก้วใสขุ่นนะคะจะเป็นแก้วมิสเตอร์
นี่ใช่ไหม ตามป้ายข้างบนใช่ไหมแก้วเล็ก 39แก้วใหญ่ 49อ๋อนี่ย้อนวัยใสเลย
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ อร่อยคุณพี่รับไหมคะ
ลองมาขอแก้วเล็กมาแก้วหนึ่ง
แก้วเล็กแก้วหนึ่งได้สำหรับ
รีวิวร้านหน่อยค่ะเดี๋ยวไปอุดหนุนเนี่ยผมกินเองเลย แก้วเล็ก งานเกษตรแฟร์ครับพี่งานเกษตรแฟร์มีถึงวันที่10ครับมีถึงวันที่10มาเดี๋ยวขออุดหนุนน้องหน่อยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถ่ายน้องปอป้อให้คุณแม่ดูคุณแม่บอกคิดถึง ขอโทษนะขอโทษนะคุณแม่ผมไม่ได้ ไอ้ไมค์มันหมดอาจจะได้ยินเสียงน้องไม่ชัดนะไมค์แบนหมด โถถัง ขอชิมของน้องก่อนนี้ดูหน้าตาเป็นนมไมโลภูเขาไฟนะ เดี๋ยวผมชิมให้พี่ ผมชิมให้ ภารกิจสำเร็จแป๊บนึงนะ
ขอบคุณค่ะอ๋อคุณพี่คือตามคอมเมนต์แล้วก็เดินตาม
ใช่พี่คุณแม่คอมเมนต์มาบอกว่าให้มาหาหนูพี่ก็เดินมาให้ <laughs> ไม่มีรำคาญคุณแม่ไม่ต้องซีเรียส don't worry เลย ไอเต็มใจมากๆครับ ไอเต็มใจมากๆคุณแม่เขาเกรงใจไงว่าคนดูไลฟ์อยู่เนี่ยอยู่200คน บอกทุกคนมาช่วยตามหาน้องปอป้อเนี่ย คุณแม่นี่ดูน้องคุณแม่ดูน้องทำงานแอบดูน้องทำงานนะ ผมหลบก่อนเพราะมีลูกค้ามาซื้อ เชิญชิมได้เลยจ้านมไมโลจ้า ช่วยน้องขายของแป๊บหนึ่ง
แม่หน้าไม่ไหว แก้วใหญ่แก้วหนึ่ง
อ่ะตอนนี้แก้วเล็ก2แก้ว
แก้วใหญ่แก้วหนึ่ง
แก้วใหญ่แก้วหนึ่ง เดี๋ยวเราหลบให้น้องทำงานแป๊บนึงเดี๋ยวมาคุยก่อนคุณแม่รอแป๊บหนึ่ง อ่ะคุณแม่รอแป๊บหนึ่ง พอหลังจากเราเข้ามาปุ๊บเห็นไหม นี่ พอหลังจากเราเข้ามาแป๊บหนึ่งเขาเห็นกล้องไงเห็นกล้องก็นึกว่าแบบเหมือนรีวิวร้านอะร้านอร่อยอะนะ อันนี้ผมช่วย คุณลูกด้วยนะช่วยคุณลูกด้วยนะคุณแม่ ผมเอากล้องมาส่องตรงนี้แป๊บๆเดี๋ยวคนมามุงเลยคุณแม่เชื่อผม แม่แคปได้หลายรูปเลยอ่ะเดี๋ยวผม ดูน้องๆทำงานนะนี่ ขายดีนะขายดีนะ อร่อยผมชิมแล้ว ผมชิมอยู่อร่อย ดีใจคุณแม่ครับดีใจคุณแม่นะคนเยอะไหมครับเยอะมากเลยครับพี่เยอะมากนิดนึงนะพี่พี่ทุกคน พอดีว่ามี อันนี้เป็นลูกสาวของ พี่ประหลัดนะพี่ประหลัดในไลฟ์ผมก็เขาขายของอยู่ที่งานเกษตรแฟร์พอดีเลยเราก็เดินมา ให้ดูนะเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากัน น่าจะนานแล้วใช่ไหมพี่ประหลัดนานแล้วใช่ไหม วันอาทิตย์ขับรถผ่านคนเยอะมากรถติดโอ้โหรถติดมากพี่รถติดมากๆนี่เป็นลูกสาวนะนี่ตั้งใจทำงานปีหนึ่งเองนะปีหนึ่งเนี่ย
สั่งได้เลยนะคะ
คุณแม่แอบแคปไว้หลายรูปเลย ห้ามบอกว่าไม่สวยนะ
สภาพไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ยทำไม่ได้เห็นไหม บอกแล้วคุณแม่ก็คุณแม่จะมาส่งซิกไงมาให้เราแต่งหน้าเราไม่ยอมรับอ่ะเออ ใช่ไหม <laughs> ทุกคนก็ลุ้นกันไป ในนี้สดๆเลยครับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนว่าเป็นแบบภารกิจ นิดนึงฮะเราสำเร็จนะเราสำเร็จเราเจอนะเดินเดินเจอนะ ถ้าจะมางานนี้มารถไฟฟ้าทางไหนได้บ้างอ่ะรู้ไหม
สายสีเขียว
สายสีเขียว
ก็ลงมหาลัยเกษตร
อ๋อสายสีเขียวมาลงมหาลัยเกษตรเลย
แต่ถ้าเกิดว่า สายสีแดงก็ได้นะคะสายสีแดงลงบางเขน
สายสีแดงลงบางเขนอ๋อเกษตรบางเขนครับพี่เกษตรบางเขนนี่ขอบคุณพี่เวอร์อีนิวครับสายข้อมูลของผม ไปงานเกษตรแฟร์67ได้ด้วยรถ BTS รถไฟฟ้าสายสีเขียวนะแล้วก็ลงสถานีมหาลัยเกษตรศาสตร์และออกทางออกหนึ่งซึ่งจะอยู่ฝั่งประตูพหลโยธินโอ้โหตรงนี้เลยเขาถามว่าไมโลแบบถังราคาเท่าไหร่
ทางไม่ได้ขายค่ะเอาไว้ตกแต่งร้านเฉยๆ
แบบถังไม่ได้ขาย เอาไว้ตกแต่งร้านแล้วทำไงถึงจะได้
ก็ไม่ได้
<laughs> ไม่มีแบบซื้อครบ300แถมซื้อครบ500แถมไม่มีเหรอ
หน้านี้มันจะมีค่ะแต่ว่าช่วงนี้มันหมดแล้ว
อืม โอเคโอเคโอเคมาเดี๋ยวเราไปต่อเดี๋ยวเราไปเดินต่อรีวิวต่อ โอเคนะพี่ประหลัดนะพี่ประหลัด ขอบคุณครับแม่ประหลัดเนี่ยบอกรักแม่ได้นะ <laughs> บอกทางนี้เลยใช่ไหม
รักแม่ค่ะ
นี่เป็นไงใจกล้าเห็นไหม
ตั้งใจทำงานอยู่นะคะแม่
เผื่อไม่ได้ยินเสียงนะก็บอกตั้งใจทำงานอยู่นะคะแม่ อย่าลืมรับ
รับสายโทรศัพท์แม่
รับสายโทรศัพท์แม่ด้วยแม่บอกติดต่อไม่ได้เลย
ได้ให้โทรเบอร์มาค่ะ
คุณแม่โทรเบอร์มาได้เลยติดใช่ไหมเมื่อกี้ไม่ได้แอบคุยกับหนุ่มใช่ไหม
เมื่อกี้แม่โทรแม่น่าจะโทรแบบเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตหนูคุยไว้อยู่ใช่
อ๋อโทรเน็ต อ๋อคุณแม่ถ้าโทรอินเทอร์เน็ตแบบสัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีฮะคุณแม่เนาะเอาโทรตรงมาเลยโทรตรงมาเลยนะเล่นเก่งๆนะคะโอ้พี่ๆในไลน์ให้กำลังใจเพียบเลยโอเคไปเราเดินต่อสวัสดีจ้าน้องอยู่ในโซนตรงโซน F นะโซน F เข้ามานิดเดียวเข้ามานิดเดียวคุณแม่